ถ้าคิดจะเอาผัวฝรั่ง ยังคิดว่าอาย ยังคิดว่าบ่กล้า ยังคิดว่าเนาะตัวเองทำบ่ได้ อันเนี้ยมันผิดประเด็นสาวนะ ถ้าอยากได้ฝรั่งนะคะเออ เราก็ต้องกล้าต้องลุยต้องสู้ ถ้าอายุ สามสิบ ต้นถึง สี่สิบ ต้น โอกาสลุยไปที่นะจุดท่องเที่ยว ลูบคลำจับเอาเลยนะ <laughs> อุ้ยมันสิได้ดังใจเฮาเนาะเออ เร็วขึ้นนะฮะแต่เออ ถ้าเราห่วงแต่กลัวคำดูถูกเนาะอยู่จุดนั้นไม่ดีเนาะเออในสายตาคนอื่นมองเราแย่เนาะบ่ได้ไปถึงสวรรค์บ้านนาหรอกบ่ได้มาถึงเมืองนอกกับเขาหรอกถ้าคิดแบบนี้นะเออ เพราะฉะนั้นจุดปัจจัยเริ่มต้นอยากได้ผัวฝรั่งต้องกล้าต้องเขียวนะฮะเออต้องสู้และต้องได้ภาษาเนาะเรียนรู้ไปในทุกๆวันถึงได้มาอยู่ไกลถึงใครจะบอกว่าเป็นคนเลวอืมนะก็เลวเพื่อตัวเองเลวเพื่อครอบครัวนะฮะหาเงินซื้อข้าวใส่หม้อกหม้อให้พอให้แม่เฮาจะไปสนคำคนทำไมนะฮะคนที่ดูถูกเราอืมเขาบ่ได้หาข้าวให้เฮากินนะเห็นหลายๆคนมาเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองกลับไปช่วยเหลือครอบครัวใช้หนี้ใช้สินสมัยนี้มีแต่บอกว่าหาผัวฝรั่งให้ลูก ป้าแดนาแดยายแดอยากมีเงินนะอยากใช้หนี้อืมอยากให้ลูกมาสร้างบ้านให้อย่างที่โตเฮ็ดนะสั่งซันเดในยุคปัจจุบันนะคะใครดีใครได้เนาะอืมถ้าใครกล้าก็จะได้เร็วและโลกปัจจุบันได้ภาษาโลกออนไลน์นะอินเทอร์เน็ตอยู่ที่ไหนก็คุยได้นะมีโอกาสหลายช่องทางแต่ถ้ากลัวคำดูถูกว่าเขาจะเหยียดหยามหมิ่นในการที่ก้าวไปตรงนั้นอ้าวเจ้าก็นั่งอยู่ให้เขาดูถูกเนาะเออบ่มีเงินใช้หนี้เขาอยู่หั่นน่ะยายจ๋าขอบอกนะต้องวัดด้วยใจเราและขณะขณะนี้ว่าเราจำเป็นแค่ไหนอยากได้จริงไหมและคิดว่าผัวฝรั่งเป็นทางออกอ่าให้กับชีวิตเราจริงเหรอผัวไทยก็มีแล้วทุกข์ก็มีแล้วลูกเต้าก็นั่งอยู่เงินทองตัวคนเดียวดิ้นรนหาบ่ไหวอืมนะพ่อแม่ก็ต้องรับผิดชอบมาเถอะรอดนะรอดรอดจากปัญหาแก้ไขตรงนั้นแล้วเรามาสู้ต่อในต่างแดนพี่น้องคะนะหรือเลือกฝรั่งที่เกษียณเนาะที่เขาช่วยเราได้ขั้นต้นนะคะ อ่าพูดคุยอย่างเคลียร์ ก็รอดเช่นกันแต่ณขณะได้มาแล้วทุกคนก็ต้องมาเรียนรู้ปรับนะคะอยู่สู้คำว่าผัวเมียมันก็จะไปอีกแบบหนึ่งเนาะมันก็ต้องเข้าใจชีวิตแหละแต่ถ้าเราได้เข้ามาแล้วเขาแก้ไขปัญหาให้กับเราขั้นต้น ความสุข ที่เขาได้รับจากเราก็คือการดูแลถ้าเราดูแลเขาได้ดีเขามีเงินมีทองเขาก็จะเจื้อหนุนจุนเจียดูแลเราด้วยเงินของเขาในส่วนหนึ่งแต่หวังจะโลภทั้งหมดบ่ได้สาว นะชีวิตเขาก็สำคัญ อืมของของเขาที่เขาแบ่งให้ส่วนหนึ่ง ก็ถือว่าชีวิตเราโชคดีแล้ว โลภมากสิลาภหาย บ่กากะสิบ่ได้กับเขา